กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะครับ เราก็กลับเข้ามาสู่ในวิชาภาษา programming ของเรา ตอนนี้ถ้าเรามาดูแล้ว เราจะพบว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความที่เรารู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกเศร้าสร้อยครับ เพราะว่า เพราะว่า นี่ครับ เป็นจูลี่ครับ โดยน้องจูเน่ของเรานั้นได้ประกาศจบการศึกษาครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเป็นอย่างยิ่งครับ กลับมาก่อนกลับมาก่อนครับ <laughs> ตั้งสติก่อน มาทีนี้ถ้าเรากลับมาดูนะครับ เราจะพบว่าไอภาษาที่เราใช้เรียนตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีภาษา C Java Python C plus plus C Sharp Visual Basic JavaScript พี เอช พี Assembly แล้วก็ เอส คิว แอล ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในบรรดาภาษาพวกนี้นะครับ ในบรรดาภาษาที่จะมีอยู่ภาษาหนึ่งครับ ที่เขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ นั่นก็คือภาษาที่มีชื่อว่าภาษา เอส คิว แอล ตัวนี้ครับ ภาษา เอส คิว แอล โดยภาษา เอส คิว แอล ของเรานั้นนะครับ มันจะพิเศษกว่าชาวบ้านครับชาวช่องเขาก็คือ ภาษาตัวนี้เป็นภาษาที่ใช้ในการทำตัว Database ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่าตัว เอส คิว แอล Server ครับ ตัวนี้นะครับ เอส คิว แอล Server โดย เอส คิว แอล Server นั้นมันเป็นโปรแกรมฟรีของ Microsoft คือมันจะมี product หลาย product ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันจะมีนี่ครับ เป็น product ฟรีครับ ฟรีสำหรับผู้พัฒนา ซึ่งไอผู้พัฒนานี้ครับ เขาแบ่งผู้พัฒนาออกเป็น สอง เกรด Develop ก็คือ programming จ๋าๆนักโปรแกรมเมอร์ครับ ส่วน Express ก็คือ เอาไปใช้งานเถอะ แค่ใช้งานไม่ต้องพัฒนาอย่างนะ แค่ลง run ๆครับ ถามว่า สอง อันนี้ต่างกันไหมก็ใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้า Developer ก็คือว่ามันจะเอา feature function นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเขียนคำว่า full feature function ก็คือว่าใช้งานได้เต็ม steam เต็มที่เหมือนของแท้เลยครับ แล้วก็เป็น free edition ด้วยครับ free edition license ไม่มีการ hack crack นะครับ ใช้ฟรีครับ เขาแจกให้ใช้ฟรี คือเขามองว่าคุณทำพวกนี้ฟรีครับ แต่มันเป็นเชิงออฟไลน์ครับ ถ้าคุณอยากออนไลน์ คุณก็ต้องมาซื้อ Azure คุณต้องมาซื้อแบบออนไลน์ ซื้อแบบคลาวด์กับเขา คือเหมือนเขาป้ายยาหลอกให้เราใช้ไปก่อนครับ ถ้าอยากได้เจ๋งๆอ่ะ มาซื้อซื้อแบบออนไลน์สิ มันจะมี basic กับ custom ครับ ก็ในฐานะที่เป็นมือใหม่หัดขับนะครับ ก็ basic ไปแล้วกันครับ คลิก basic คลิกไป มันก็จะถามว่า เอ้ย ฟอนต์ไทยคุณไม่มีอ่ะ มันไม่ support อ่ะ เนี่ยจะลงไหม ก็ yes ครับ ลงอังกฤษก็ได้ไม่เอาไทยหรอกนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็ลายเส้นตรงนี้ ก็กด accept ครับ ไม่อ่านละ accept ยังไงฉันจะลงครับ ลงไว้ที่ไหน ก็เตรียมพื้นที่ไว้หน่อยนะครับ ไฟล์ก็เตรียมไว้สัก ยี่สิบ กิกครับ ยี่สิบ กิก install ระหว่างตรงนี้นะครับก็รอครับ รอมันโหลดครับ เพราะว่าไฟล์ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดจากหน้า Microsoft ตรงเนี้ย มันเป็นไฟล์ฟรีครับ ไฟล์ฟรีคือเป็นฟรีแล้วก็ลงแบบออนไลน์ครับ ไม่ได้ลงแบบออฟไลน์ครับ คือ Microsoft ออกแนวเกรียนแตกนิดนึงก็คือว่า ข้อดีของมันคือ ถ้าคุณ install แบบออนไลน์ คือต้องต่อเน็ตในการลง แน่นอนครับว่าไอ้ user หรือ developer คนเอาไปใช้งานอ่ะ จะได้ไฟล์เป็นเวอร์ชันที่เป็น patch ล่าสุด เวอร์ชันล่าสุดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีแบบลงแบบออฟไลน์แล้วไปติด bug ติดนู่นติดนี่ ก็คือสะดวกของเขาครับ แต่มันเหนื่อยของเราตรงที่เราต้องต่อเน็ต แต่ยุคเดี๋ยวนี้เน็ตทุกคนแรงอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ สบายบือ ขั้นตอนนี้ก็รอมันโหลดแป๊บนึงครับ รอรอรอมันนะครับ ทีนี้พอเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า install success complete นะครับ successfully นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้ว เราลองมาสังเกตที่ปุ่ม start นะครับ start โปรแกรมของเราแล้วคลิกที่ all program ครับ start all program แล้วหาแท็บที่มีชื่อว่า Microsoft SQL Server ครับ จะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เราจะได้ตัวเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะยังไม่ได้หน้าจอโปรแกรมครับ ที่เอาไว้ใช้ในการเข้าไปสร้างตัว Database เอาไว้เป็นในการ config ครับ เราจะไม่ได้ตัวนั้น เราจะต้องคลิกตรงนี้ครับ install S S M S เราจะต้องคลิกตัวนี้ พอคลิกตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะดีดมาหน้าหน้าต่างตัวนี้ครับ แล้วให้ดาวน์โหลดตัวนี้อีกแล้วครับ ดาวน์โหลดมาครับ มันจะมีชื่อว่า SQL Server Management Studio ครับ ก็คือมันจะเป็นหน้าที่เอาไว้ในการจัดการ control ควบคุมครับ หน้านี้ดาวน์โหลดออกมาจะได้แบบนี้ครับได้แล้วก็คลิก install ไป พอมันลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น complete แล้วก็ close ไปครับ พอเรา close มาแล้วก็ไปที่ start เหมือนเดิมครับ start all program all program แล้วหาตรงนี้ครับ มันจะมีที่ชื่อว่า Microsoft SQL Server Tool สิบแปด ครับ Tool สิบแปด แล้วให้เราคลิกตรงนี้ครับ Management Studio ครับ มันก็จะรันหน้า Management Studio มา ซึ่งไอขั้นตอนนี้นะครับก็คือเราจะทำการเข้าไปสร้าง Database Config Database คือมันจะใช้ภาษาที่มีชื่อว่า เอส คิว แอล เนี่ยแหละครับ แล้วมันก็จะมีคำถามในใจว่า เอ้ย ถ้าอนาคต ไอ้บริษัทที่ผมจะไปทำงานอ่ะ มันไม่ใช้ฐานข้อมูล SQL Server อ่ะ มันใช้ พอเข้ามาแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ได้หน้าตาแบบนี้ ก็จะมีหน้า Database Security ต่างๆครับ